เราไปดูกิจกรรมของทางเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาในวันนี้นะครับคุณผู้ชมก็ได้เดินหน้าในเรื่องของการสนับสนุนอาหารแก่บุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ในการฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนชาวโคราชครับ นางสายชนบุญอรณะนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดส่วนราชการและภาคเอกชนได้ร่วมกันสนับสนุนอาหารแก่บุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานระดมฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาครับ
ในแต่ละวันนะคะทางเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาค่ะก็จะเนี่ยแหละค่ะทำกิจกรรมปรุงอาหารแล้วก็บรรจุกล่องจำนวนมื้อละสี่ร้อยกล่องค่ะเพื่อส่งไปสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ซึ่งทางสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมารวมทั้งส่วนราชการก็จะมาช่วยกันปรุงอาหารในแต่ละวันนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจสำคัญของการส่งกำลังใจค่ะนอกจากจะเป็นการรับประทานอาหารแล้วก็เป็นการส่งมอบกำลังใจดีๆให้กับบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติหน้าที่ผ่านทางอาหารที่เราทุกๆท่านเนี่ยได้มาร่วมกันปรุงขึ้นด้วยใจจริงค่ะ
เริ่มต้นเนี่ยทางกาชาดเนี่ยก็ได้ทำมานานแล้วนะคะ ตั้งแต่เริ่มโรงพยาบาลสนามแล้วก็ทำสนับสนุนให้กับทางแพทย์ที่ไปฉีดวัคซีนนะคะที่ที่ของของของโรงพยาบาลมหาราชและของ เอ่อทางสสจนะคะ เราก็เลยเอ่อได้รับการขอจากทางโรงทาง โรงพยาบาลมหาราชนะคะว่าอยากจะขอสนับสนุน อาหารให้กับบุคลากรทางการแพทย์ต่อ ก็เลยมาคุยกันนะคะว่าเอ่อทางกาชาดเนี่ย เราก็ต้องขอจะสนับสนุนจากผู้ใจดีหลายๆท่านนะคะ อย่างเช่นพวกอของสดจากบริษัท ซี พี เอฟ ประเทศไทยนะคะ แล้วก็ข้าวนี่ก็จากโรงสียงสงวน ราชสีมาแก๊สเขาบริจาคแก๊สมานะคะ แล้วก็ผักผลไม้จากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนครราชสีมา แล้วก็ท่านผู้ใจดีทุกๆท่านเนี่ยนะคะ สนับสนุนแล้วก็รวมทั้งเงินจากหลายๆท่านจากทางหลวงพ่อก็มีนะคะ ที่มาเป็นกองทุนให้เราเนี่ยดำเนินการจัดทำอาหารให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์ได้ค่ะ สองที่ค่ะ สองที่วันละสี่ร้อยกล่องตอนนี้นะคะ
นอกจากนี้นะครับทางเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาก็ขอบคุณสำหรับภาครัฐและเอกชนรวมทั้งองค์กรการกุศลต่างๆที่ได้นำอาหารที่เป็นวัตถุดิบนำมามอบให้กับทางเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาเพื่อใช้ในการปรุงอาหาร แล้วก็ส่งต่อนะฮะสนับสนุนอาหารให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานระดมฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ทางท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาก็ยังได้ขอบคุณสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดทุกท่านนะครับที่ได้ร่วมกันในครั้งนี้ด้วยที่สำคัญก็ขอเป็นกำลังใจและขอขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านซึ่งถือเป็นกำลังหลักสำคัญในการต่อสู้กับการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในครั้งนี้ครับ